ครับสวัสดีครับ อันนี้ก็รับเข้าอีกหนึ่งคัน กับ TOYOTA ฟอร์จูนเนอร์ นะครับผมก็มาด้วยการ แอร์ไม่ค่อยฉ่ำแล้วก็ลูกค้าบอกให้ล้างตู้แอร์ด้วยเลยครับ ตอนนี้ก็ได้ถอด เพื่อจะเอาตู้แอร์ออกนะครับ ถอดคอนโซลออก ตู้แอร์ นี่ถอดน็อตเบอร์สิบสองฝั่งนั้นเลยเนี่ย
นี่อ่ะ
เออฝั่งนั้นแต่มันยึดยึดข้านตัวนี้นะ
นี่เหรอ
เออ นะตู้แอร์อยู่นี่นะครับ แล้วก็ถอดออกมาล้างเช็ครั่ว แอร์เย็นฝั่งหนึ่งแล้วก็จะอัดเช็ครั่วด้วยครับ โอเคครับเดี๋ยวรื้อก่อนนะครับผม ครับ ตู้แอร์ก็ออกเป็นที่เรียบร้อย ก็มาดูเลยนะครับสภาพตู้แอร์ ก็รั่วด้วยนะครับ ตู้นี้รั่วด้วยก็น้ำยาแอร์ไม่มีเลย แล้วก็ถอดออกมาก็มีคราบน้ำมันคอมติดออกมา ตัวนี้ก็ไม่ไม่ต้องไปอัดแล้วครับ รั่วชัดเจนครับ นี่คราบน้ำมันคอมมันที่เยิ้มออกมา ที่แอร์เย็นไม่ฉ่ำแอร์เย็นข้างหนึ่งลูกค้าแจ้งว่าแอร์เย็นข้างหนึ่งเพราะผม ไอใช้เกจวัดดูน้ำยาแอร์น้ำยาแอร์ หายไปเยอะเลยนะครับ ก็เลยก็เดี๋ยวสั่ง ตู้แอร์ใหม่ ครับ วาล์วก็น่าจะใช้ของเดิม นี่ครับ ฟอร์จูเนอร์ ก็จะรื้อประมาณนี้ ครับ ตู้ใหม่มาแล้ว ตู้ใหม่ เลยก็เป็นของแท้ของเดนโซ่ อันนี้ของเดิมติดรถ ก็ใช้วาล์วเดิม โอเคเดี๋ยวประกอบให้ครับลูกค้ารีบ ครับฟอร์จูเนอร์ ข้างในก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยพร้อมเติมน้ำยาแอร์ ครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้ก็ไล่น้ำยาแอร์ เปลี่ยนตู้แอร์แท้นะครับ ไล่เติมน้ำยาแอร์ ไล่เติม ค่อยๆเติมไปเรื่อยๆครับ เกจความร้อนก็ปกติครับ high side สองร้อย ก็ยังไม่เต็มดีครับ ก็น้ำเริ่มออกท่อแล้วเย็น น้ำแอร์ก็เริ่มหยดแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวเติม ครับผม ฟอร์จูเนอร์ก็เสร็จไปอีกหนึ่งคัน งานเปลี่ยนตู้แอร์นะครับตอนนี้โอ้เย็นจนหนาวเลย เย็นฉ่ำเลยนะครับ เปลี่ยนตู้แอร์ นะครับดูน้ำหยดนะ มองไปไม่ได้ครับ น้ำตู้แอร์ดูตู้แอร์นะดูน้ำหยด ไม่ใช่น้ำรั่วนะครับเป็นน้ำไหลออกมาจากตู้แอร์ เย็นฉ่ำเลยครับ ก็เสร็จไปแล้ว เรียบร้อย ก็ดูความร้อน เจ เจ แปดสองด้วย ไฮไซส์ ไม่เกินสองร้อยครับแล้วก็ ตอนนี้ก็ประมาณสามสิบนิดๆก็ตาแมวก็ใสนะครับ ตาแมวใสๆ ดูน้ำ ออกท่อไหล อันนี้ก็เติมน้ำมันคอมไม่เพิ่มด้วยนะครับพอเปลี่ยนตู้แอร์ก็ต้องเติมน้ำมันคอมเพิ่ม ครับ ก็งานก็ออกมาก็จบสวยครับคันนี้ ก็มาดูสภาพตู้แอร์ ที่เราเปลี่ยนออก นะครับเนี่ย เปลี่ยนออก ทีแรกลูกค้าจะมาล้างครับก็เลยเช็คน้ำยาแอร์ก็น้ำยาแอร์ รั่วครับมีนิดเดียว ลูกค้าแจ้งบอกว่าเย็นข้างหนึ่งไม่เย็นข้างหนึ่ง เลยตู้ เราก็เปลี่ยนเป็นของแท้ให้แจ้งลูกค้าเปลี่ยนของแท้ ก็จะได้แอร์เย็นฉ่ำๆนะครับ ก็เสร็จไปอีกหนึ่งคัน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อู่วิภาวดีออโต้ด้วยนะครับผม วิภาวดียี่สิบแปดนะครับปากซอยวิภาวดีนะครับ ติดถนนวิภาวดีนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อู่วิภาวดีออโต้ด้วยนะครับผม ก็สวัสดีครับ